นี่ลูกปืนตัวนี้นะครับกับลูกปืนตัวนี้นะครับสองตัว กดลูกปืนออกมาได้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะ กดลูกปืนออกมาได้นะครับนี่คือเสร็จแล้วนะ ไม่มีเสียงแล้วนะครับเงียบกริบเลยนะ เงียบกริบเลยนะ ไม่มีเสียงเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบกลับได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการ ซ่อมพัดลมนะครับอาการที่จะซ่อมวันนี้นะครับก็คือมันมีเสียงดังนะวิดวิดวิดหรือว่าเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดนะครับที่ตัวพัดลมนะนะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้พัดลมเนี่ยแล้วมีเสียงหอนนะคือเสียงเนี่ยมันจะหอนเหมือนลูกปืนไม่มีน้ำมันนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาทำการซ่อมมันนะโดยการซื้อลูกปืนนะครับมาเปลี่ยนหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้พัดลมที่เป็นระบบ เป็นบูชอยู่นะก็สามารถที่จะอัปเกรดนะครับเปลี่ยนเป็นตัวของลูกปืนได้นะโดยการที่เราเอาบูชตัวเก่าเนี่ยออกนะครับแล้วก็ไปวัดนะครับวงข้างในของตัวบ่าที่รับลูกปืนนะว่ามันมีความกว้างเท่าไหร่แล้วเราก็ไปซื้อนะมันจะมีตัวแปลงแบบสำเร็จรูปเลยนะลองไปหากันดูนะครับแต่สำหรับพัดลมของผมเนี่ยนะครับที่เป็นรุ่นใหม่แล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นลูกปืนมาเลยนะโอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวอาการที่เจ้าเครื่องนี้มันเป็นนะเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะนะครับก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูเดี๋ยวผมจะทำการค่อยๆเปิดพัดลมแล้วก็ลองฟังเสียงดูนะครับผม เดี๋ยวเปิด ฟังเสียงนะครับฟังเสียง
อันนี้อันละสี่บาทแต่ถ้าเป็นของจีนอันละบาท
ฟังเสียงนะฟังเสียง เห็นไหมเอียดเอียดเอียดนะครับ นี่ครับ เอียดเอียดเอียดนะ ครับก็เสียงก็จะประมาณที่เปิดให้ชมไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมันก็จะมีเสียงเนี้ยดังตลอดเลยนะแต่ลูกปืนเนี่ยมันยังไม่ถึงกับตายนะนะครับผมก็เลยต้องทำการเปลี่ยนนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับก็เครื่องมือที่เราต้องใช้นะนะหลักๆก็จะมีไขควงแฉกนะครับอันนึงนะครับ แล้วก็เป็นคีมคีมปากแหลมนะนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตะปูเล็กๆนะเอาไว้ถอดสลักนะครับตอกสลักออกแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับเป็น ตัวดูดนะ มันจะเป็นตัวดูดลูกปืนแบบนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนึงก็ร้อยกว่าบาทนะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ ใต้วิดีโอนี้เนาะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะไปซื้อมาแล้วก็มาซ่อมเองเนาะนะครับ ส่วนลูกปืนนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่รู้ว่าเบอร์อะไร หรือว่าไม่มีข้อมูลเนี่ย ให้เราแกะออกมาก่อนนะ แล้วก็ดูว่าลูกปืนเบอร์อะไรนะครับ แล้วค่อยไปซื้อนะนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวขนาดมันอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่าแต่แต่ละตัวแกนอะไรมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนพัดลมที่ผมนำมาสาธิตครั้งนี้นะครับ ที่นำมาซ่อมเนี่ยนะครับ จะเป็น Hatari นะครับ สิบแปด นิ้วนะ รุ่น Slide Smart L หนึ่ง นะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะ แล้วมีอาการตามในคลิปนี้ก็สามารถซื้ออะไหล่มาทำหรือว่ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อะไหล่ที่ต้องใช้ก็คือเป็นลูกปืนนะ ลูกปืนก็ไปเลือกเอานะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ไม่ ไม่ได้อิงนะ นะครับ ก็ จะเป็นเบอร์ หกสองเก้า นะครับ หกสองเก้า ที่ผมซื้อผมซื้อเป็น อาร์ เอส มานะ ตัว อาร์ เอส ก็คือจะเป็น ฝาปิดที่เป็นยางอย่างนี้นะครับ อ่า ก็เลือกกันได้ จะมีฝาเหล็ก มีฝายางก็ได้ แต่ฝาเหล็กเนี่ยคือ เอ่อ ข้อเสียของเขาคือมันแกะไม่ได้นะครับ แกะมาอาจจะเลยบีไม่ได้ แต่อันนี้มันแกะได้นะครับ แต่จริงๆก็แล้วแต่ชอบนะ ซื้ออันไหนใส่ได้หมดแหละ เพราะว่าเวลามันเสียจริงๆก็ไม่มีใครเอาจาระบีมาใส่หรอก ก็ต้องยกตัวอยู่ดี เพราะว่าตัวหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน สี่สิบ บาทนะ เต็มที่เนี่ยผมซื้อมาคู่หนึ่งนะประมาณ หกเจ็ดสิบ ประมาณเนี้ย หกถึงแปดสิบ เนี่ย เลนส์อยู่ประมาณนี้นะครับ ค่าไหลก็มีแค่นี้เองนะครับ ส่วนวิธีการทำก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดตะแกรงนะครับ ถอดใบพัดอะไรออกมาให้เหลือแต่ตัวโครงหลัง ตัวข้างหลังของมันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ถอดให้ดูนะครับว่า ขั้นตอนละเอียดจริงๆอ่ะ มันถอดตรงไหนบ้างนะ แต่ง่ายๆตรงเนี้ยตะแกรงใบพัดอะไรก็ถอดออกมาเองได้เลยนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ครับ หลังจากที่เราถอด ตะแกรงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันจะเหลือแต่ตัวนี้นะครับ อันดับต่อมานะ เราต้องทำการเปิดฝาตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ฝาตรงนี้นะนะครับ โดยเอาไขควงแบนนะ งัดเข้าไปนะ แล้วก็สะกิดมันออกมานะครับ อย่างนี้เนาะ นะครับ มันจะมีร่องเล็กๆอยู่นะเนี่ย สะกิดออกมา เราจะเห็นน็อต ตัวหนึ่งตรงนี้นะ ให้เราขันออกมานะครับ นะครับ ก็ให้เราเอาไขควงแฉกนะ หมุนทวนเข็มนะครับ ออกมาได้เลยนะครับ เนี่ย ตัวฝามันก็จะออกมานะ นะครับ มันก็ถอดฝามาได้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับตัว ตัวโครงพัดลมนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาถอดตัวสลักตรงนี้ก่อนนะครับ สลักตรงนี้ถอดไม่ยากนะครับ เวลาถอดก็คือว่าให้เราเอาคีมนะ บีบเข้าไปก่อนครับ บีบอย่างนี้ จับทาบแบบนี้ก่อนนะ นะครับ แล้วก็บีบแกนมันลงไปเนี่ย แกนมันก็จะมาโผล่ยาวๆด้านหนึ่งใช่ไหม แล้วทีนี้ให้เราเอาค้อนนะครับ กับ น็อตตัวเล็กๆก็ได้นะ เอาน็อตนะครับ เกลียวปล่อยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ค่อยๆตอกนะ ตอกอัดให้มันออกไปอีกฝั่งนะครับ ครับเมื่อกี้ผมเอาน็อตตัวผู้นะตอกอัดลงไปแล้วมันจะจะหลุดแล้วนะครับแต่มันยังไม่ออกนะผมเลยต้องใช้เป็นหกเหลี่ยมนะ นะครับที่ผมมีอยู่เนี่ยเอามาต่ออีกทีนะครับ เนี่ยนะครับเจ้าตัวสลักเนี่ยนะครับมันก็จะหลุดออกมานะครับตัวสลักตัวนี้นะครับแกะนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราพลิก มาด้านหลังอีกด้านนึงนะฝั่งนี้นะครับก็ให้เรามาถอด ตรงนี้นะนะครับถอดน็อตตรงนี้ก่อนคลายออกมาได้เลยนะครับน็อตตรงนี้ใช้ไขควงแฉกนะครับหมุนออกมาได้เลยนะครับอย่างนี้ นะครับแล้วก็เก็บน็อตไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึง ดึงตัวนี้นะขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาออกจากเฟืองครับเนี่ยเพื่อที่เราจะทำการถอดกระโหลกได้นะ นะครับหลังจากนั้นให้เราใช้ไขควง แฉกนะครับไขนะครับน็อตสี่ตัวนะมันจะมีตัวนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพื่อที่เราจะทำเปิดกระโหลกตรงนี้ออกมาแล้วเราจะถอดโรเตอร์ออกมานะแต่ทีนี้นะครับก็ เวลาเราไขเนี่ยเราก็เอามือประคองไว้นิดนึงนะนะครับนี่นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับพอเราถอดอย่างนี้เสร็จแล้วนะนะครับให้เราเปิดกระโหลกส่วนบนออกนะโดยการที่เราต้องเอามือเนี่ยกดกดลวดไว้นะครับเพราะว่าขดลวดตอนนี้มันไม่ได้ล็อกอะไรไว้นะนะครับแล้วเราจะเปิดตรงนี้ออกมานะครับเพราะว่าเราจะไม่ถอดจากข้างล่างนะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีในส่วนของชุดที่เป็นสายไฟเนี่ยเข้าไปนี้กดลวดอยู่นะครับเราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะ นะครับเวลาเราถอดเนี่ยถ้าเราดึงเนี้ยนะครับ ถ้าเราดึงแล้วตัวขดลวดมันจะติดออกมาด้วยใช่ไหมให้เราเอามือกดนะครับกดกดลวดนะครับ เข้าไปข้างในเนาะแล้วเราถอดออกมานะครับเนี่ยครับ เอามือกดกดลวดไว้ครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้แหละที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับลูกปืนมันอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะมี เบ้ายางนะเบ้ายางมันจะอยู่ข้างในนี้ครับนี่ อันนี้คือเบ้ายางของเขานะโอเคครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นลูกปืนแล้วใช่ไหมทีนี้ของเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่เราไม่รู้เลยนะว่าไอ้เจ้าพัดลมของเราเนี่ยมันใช้ลูกปืนเบอร์อะไรนะก็ให้เราแกะแบบนี้นะครับแล้วให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีเขียนไว้อย่างตัวนี้มันจะเขียนว่า หกสองเก้า แซด นะครับ เราก็ไปซื้อเบอร์ให้มันตรงนะแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าลูกปืนไม่ตรงเนี่ยนะครับมันจะใส่เข้าไปไม่ได้นะนะครับแล้วก็ของเพื่อนๆท่านไหนที่มันมี บูทอยู่ตรงนี้คือมันจะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นบูทกลมๆอะครับมันจะไม่มีลูกปืนให้เราวัด วงนอกตรงนี้นะกับแกนเราอะ ว่าแกนเรากี่มิลแล้วก็วงนอกกี่มิลนะครับแล้วก็ลองไป search หาในในแอปก็ได้นะมันก็จะมีชุดลูกปืนที่เอาไว้ใส่แทนตัวบูทนะซึ่งมันก็จะทำให้พัดลมมันเสียงเงียบแล้วก็ลื่นกว่าด้วยนะแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับผมนะครับมันจะเป็นปลอกยางแบบนี้มาให้นะนะครับสำหรับตัวที่เป็นบูทเนี่ยแปลงเป็นลูกปืนเนี่ยนะครับแต่ปลอกยางมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไอ้ตัวเบ้าบูทมอเตอร์ตรงนี้นะครับผมนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะดึง ตัวโรเตอร์ออกมานะนะครับตัวแกนมันเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกับสองข้างนะครับนี่ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะครับก็คือเจ้าตัวลูกปืนสองตัวนี้นะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นลูกปืนตัวใหม่นะที่ผมซื้อมามันจะเป็น อาร์ เอส นะครับก็คือจะเป็นฝายางนะส่วนของเขาที่ใส่มาจะเป็น Z นะครับลงท้ายด้วย Z ก็จะเป็นฝาเหล็กแบบนี้ นะครับซึ่งมันจะอัดจระบีไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ไม่มีน้ำมันอยู่ในตัวของลูกปืนแล้วนะเนี่ยมันลื่นมากนะครับ แห้งไปเลยนะ นะครับ มันก็จะมีเสียงหอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาที่เราถอดเนี่ยนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็ง่าย ๆนะครับ ก็เราต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ นะครับ ในการถอดเนาะนะครับ ก็คือนะครับ เราต้องเอาตัวปากกานะครับ มาจับลูกปืนแบบนี้นะ จับไว้มันจะอยู่ท่าแบบนี้นะนะครับ แล้วเราก็ทำการกดลูกปืนออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยก็ผมจะเอาปากกาช่วยจับแล้วกันนะครับ จะได้ทำงานง่ายหน่อยนะครับ ผมจะทำงานง่ายนะครับ เวลาเรามีปากกาเนาะทีนี้เราก็เอาตัวดูดนะนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ตัวดูดอันนี้นะครับ ในการถอดลูกปืนนะนะครับ เพราะดึงมันไม่ออกนะ นะเราจับแบบนี้นะ เอาตัวดูดจับลูกปืนไว้ให้อยู่ท่าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการหมุนตรงนี้นะ ขึ้นมานะครับ เนี่ยมันก็จะหลุดนะ ลูกปืนอ่ะ ลูกปืนเนี่ยมันขยับแล้วนะ ตอนนี้ นะครับ ออกง่ายนะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ยออกแล้วลูกปืนเนี่ย ครับ ตอนนี้ผมก็ถอดลูกปืนออกมาได้แล้วนะ ตัวหนึ่งนะ ทีนี้เราอย่าเพิ่งใส่เข้าไปนะ ให้เราถอด ตัว ล็อก นะครับ แหวนล็อกก่อนนะ โดยใช้ไขควงแบนนะ งัดที่ตัว แหวนออกมานะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยถอด ถอดแหวนตัวนี้ออกมาก่อนนะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะถอดลูกปืนอีกฝั่งหนึ่งนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ในการจับแกนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดลูกปืนนะครับ อันนี้ผมเอาบูทเหล็กนะ มาสวมไว้ที่ปลายมันนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะลองไอตัวหัว ตรงที่มันทิ่ม ที่แกนนะ ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนไม่ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่อาจจะต้องใช้มือประคองเยอะนิดนึงนะครับ นี่นะ อันนี้คือผมจับได้แล้วนะครับ พอจับเข้าลูกปืนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนดูดออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยมันจะมีเสียงแล้วนะครับ ก็ค่อยดูดนะ นะครับ นี่ครับ ดูดออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ เอาลูกปืนออกมาได้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะ นะครับ ที่เราต้องเปลี่ยนเนาะ เนี่ยเห็นปะมันไม่มีน้ำมันละ ลื่นปื๊ดเลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาลูกปืนตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ตัวท้ายเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกปืนตัวใหม่นะครับ ผมจะแกะออกมาเลยนะครับ ผมอาจจะทาเจลบีไว้นิดนึงนะ ที่ปลายปลายแกนนะครับ เนี่ยให้มันเคลือบๆไว้หน่อยนะครับ เวลามันสวมมันจะได้ง่ายเนาะนะครับ ก็สวมลูกปืนใหม่เข้าไปนะ มันจะพอดีอยู่แล้วนะนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆเคาะนะครับ นะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปเนาะนะครับ พอถึง ตัวด้านในนะ ให้เรากลับนะครับ กลับลงมานะแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จับตัวปากกาไว้เบาๆนะนะครับ นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนนี่แหละ ย้ำตัวที่แกนครับนะครับ เนี่ยเอาแผ่นปีเนียมรองก็ได้แล้วค่อยตีนะครับ นะครับแค่นี้นะครับ โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัวนะนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้เราก็ทำกลับอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมแต่อันนี้จับแน่นเลยนะแล้วก็ทาจระบีไว้ที่ตัวปลายนิดนึงนะนะครับ ปลายของเขาแล้วก็ใส่แหวนกลับเข้าไปที่เดิมได้เลยนะครับ ไอตัวแหวนตัวนี้มันจะเป็นแหวนกัน นะครับไม่ให้โรเตอร์มัน เอ่อใส่เข้าใส่ออกนะครับมันก็จะเป็นเหมือนตัว ตัวรองนั่นเองอ่ะคล้ายๆ spacer นะครับรองไว้รองลูกปืนนะครับ นี่ครับ นี่ครับสปริงตัวนี้นะใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็ลูกปืน ใส่ได้เลยนะครับอลูมิเนียมแผ่นเหล็กก็ได้นะรองข้างบนนี้แล้วก็ค่อยๆเคาะนะครับ เดี๋ยวมันลงมันเองนะครับค่อยๆเคาะ เนี่ยครับแค่นี้เสร็จแล้วครับ เนี่ยครับแค่นี้เสร็จแล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปใส่กับ ในพัดลมเรานะครับเนี่ยตอนนี้เงียบแล้วนะครับ ลื่นเลยนะครับเงียบกริบนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะอันนี้คือเสร็จแล้วนะ นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ามัน เวลาเราหมุนเนี่ย ไม่มีเสียงอะไรนะครับเงียบกริบเลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลูกปืนอันนี้ลูกปืนตัวเก่านะนะครับเนี่ย ได้ยินเสียงวะเนี่ยเวลาลูกปืนมันหอนนะครับเนี่ยอันนี้คือ เสียงลูกปืนหอนนะครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ย ได้ยินไหม เนี่ย อันนี้คือลูกปืนหอนนะครับอันนี้คือของเดิมเขานะ ซึ่งมันหมดสภาพแล้วนะครับมันสึกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะใส่กลับนะใส่กลับนี่ยิ่งง่ายเลยครับก็เอาปลอกยางใส่เข้าไปก่อนนะแบบนี้นะครับ เนาะนะครับแล้วก็เอาด้านท้ายเหมือนกันนะด้านท้ายก็เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาอันนี้นะเสียบเข้าไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปให้มันลงร่องนะครับจากนั้นเราก็เอาฝาปิดกลับเข้าไปนะแล้วก็ขันน็อตก็เสร็จแล้วนะ อันนี้ผมใช้จระบีทา เฟืองนะเดี๋ยวเพื่อนๆท่านไหนไม่มีก็ใช้เป็นจระบีของรถยนต์ก็ได้นะนะครับนี่ผมใช้ของเฟืองนะนะครับ เดี๋ยวทาไปหน่อยนะครับ ครับหลังจากที่เราทาจระบีเสร็จแล้วนะเราก็ประกบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับนี่นะครับ มันจะมีล็อกเขาอยู่นะกดเข้าไปได้เลยนะแล้วก็ไขน็อตได้เลยนะครับ น็อตก็สี่ตัวเหมือนเดิมเนาะนะครับ ขันเข้าไปก่อนนะให้มันกินเกลียวก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันซ่อมไม่ยากนะถ้าแบบ เราพอจะถอดมันได้แล้วก็มีเครื่องมือสักนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่ต้องมีคือตัวนี้เลยนะเนี่ย ไอ้เจ้าตัวดูดเนี่ยนะครับถ้าไม่มี มันทำงานลำบากนะครับ ครับพอเราขันน็อตสี่ตัวเสร็จแล้วก็เอาตัวตัวปรับสายนะมาใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ อาจจะต้องขยับให้ได้ตำแหน่งนิดนึงนะครับ เนี่ยมันก็จะมีล็อกเขาอยู่เอาใส่ให้ตรงล็อกนะครับ น็อตตัวล่างตรงนี้นะเป็นเกลียวปล่อยนะครับก็ใส่กลับไปตำแหน่งเดิมแล้วก็ไขได้เลยนะครับ ขันไม่ต้อง ไม่ต้องอัดแน่นนะ เอาแค่แบบให้มันสุดแล้วก็ขันเข้าไปนิดนึง ตึงมือนิดนึงก็พอนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ แล้วก็ประกบฝา นะครับ ด้านหลังได้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไขเสร็จแล้ว แล้วก็เอา ตัว สลักนะครับ สลักที่ก้านนะ กลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่ตัวสลักตัวนี้นะ เข้าไปที่ก้านเหมือนเดิมนะครับ ก็เล็งให้ตรงแค่นี้ครับ แล้วก็ค่อยๆ ตอกเบาๆนะ เนี่ยตอกเข้าไปแล้วก็ให้สองฝั่งเนี่ยมันออกมาเท่ากันแค่นั้นนะครับ ค่อยๆเคาะ มันไม่ได้แน่นมากนะครับตรงนี้ โอเค แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ผมตอกสลักตรงนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแล้วลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ นะครับ เงียบกริบเลยนะ ไม่มีเสียงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบกลับได้เลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จทั้งตัวแล้วนะ ลองเปิดดูครับ นี่ครับ เงียบกริบ เงียบเลย ไม่มีเสียงเลยครับ โคตรเงียบ เงียบกริบเลยครับ เหมือนของใหม่เลย นี่ครับ เงียบกริบเลยนะครับ นี่นะครับ เงียบกริบเลยอ่ะ นี่ครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะ แล้วก็เป็นข้อมูลนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซ่อมเองนะ หรือว่าอยากจะแกะออกมาทำเองนะครับผม วิธีการแกะมันก็ไม่ได้ยากเลยใช้ไขควงแค่ตัวเดียว มันสำคัญในตัว เอ่อ ตัวดูดลูกปืนนะครับ ว่าเราต้องใช้เครื่องมือพิเศษนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเวลาเราดูด ถ้าเราไปตอกมันมากๆ บางทีแกนมันคด มันก็ทำให้พัดลมมันสั่นได้นะครับผมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย